Michael Ballack. Thierry Henry. Ballack. Fernando Torres. It's there for him. And a goal!
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมารีวิวกองหน้านะครับ ซึ่งซีซั่นนี้ต้องบอกเลยนะว่าเปลี่ยนกองหน้าเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ซึ่ง <laughs> คนสุดท้ายนะของซีซั่นนี้นะคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับ น่าจะจบแล้วแหละนะนั่นก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองครับ สำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการยิงลูกครับเป็นไอคอนจากเชลซีนะครับแม่เสียดายนั่นจะเป็นลิเวอร์พูลนะแต่ไม่เป็นไรครับเท้าที่อัดคือ 4-5 ครับพลังงาน 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวครับมูลค่าในปัจจุบันก็อยู่ช่วงประมาณสัก 80 ล้านประมาณนี้ครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับหลังจากที่อัพ boost นะครับอัพเทนไปที่ 30 นะครับ speed ปลายครับสูงขึ้นนะครับในเรื่องของความคมสูงขึ้นนะครับพลังการยิงแรงขึ้นนั่นเองครับการควบคุมลูกบอลดีขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญคือความแข็งแรงนั้นในเรื่องของการเบียดอะไรพวกนี้ครับก็จะแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับสูง 186เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับคุณสมบัติคือเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงปั่นโค้งนั่นเองครับซึ่งก็จะมาดูนะครับว่าเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับจะสามารถผลิตสกอร์ได้สักกี่ลูกนะครับใน 3-4-5 เกมประมาณนี้ครับไปชมกันเลยครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะโต้กลับนะครับเฟอร์นันโด ตอเรสครับลงมารับบอลตรงกลางนั่นเองครับอองรีครับออกบอลมาที่โอไวรันครับตอเรสเข้าไปประจำจุดแล้วนะครับมันมีแบบการปิดมุมนะครับเมื่อกี้นี้จะจ่ายก็คงน่าจะติดครับเอาใหม่ครับ อีกทีนึงเอาชนจนได้ เสียดายจังเลย จังหวะต่อมาครับเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วครับตอเรสครับล้วงบอลครับแล้วก็จ่ายออกมาทางขวาที่โอไวรันครับ นี่ครับ ตอเรสครับนี่ครับนี่เห็นไหมเขาเห็นช่องนะครับนี่ครับวิ่งเข้ามาช่องนะครับแล้วตอเรสก็เป็นฝ่าย crossing บอลเข้าไปครับให้ที่บัลลักครับไม่ถึงฮะ จังหวะนี้ก็ คึงอยู่ตรง หน้ากรอบเขตโทษครับมันก็ยิงไปฮะจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูภาพช้าอีกทีนึงนะครับจังหวะนี้เขาสไลด์บอลมาไว้รอเลยครับเนี่ยครับก็ lane change เข้าไปยิงแบบง่ายๆเลยนี่ครับ จังหวะต่อมาครับเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วครับอองรีครับอองรีครับกระชากลากถูมาทางซ้ายฮะ ตัดเข้ามาหน่อยตรงกลางครับจ่ายมาที่ตอเลสครับตอเลสหนึ่งทีอีกยักหนึ่งทีแล้วยิงไปไม่ตรงกรอบครับ จากนี้ครับโอไวรันครับเห็นตอเลสแล้วอ้าวเลยไปที่เลอาซะงั้น ยังได้อยู่ไม่ได้ครับ เลอาจังหวะนี้โอ้โห โดนชนอย่างนี้ไม่ฟาวครับไม่ฟาวโอ้โหลูกนี้ ตอเลสก็จบสกอร์ไปครับแต่ว่าไม่ได้ประตูนั่นเองครับ ยิงดียิงดีครับลูกนี้ลองดูสิ โล่งๆนะครับโล่งๆโอ้โหขาซ้ายจังหวะนี้จะให้ดูว่าตอเรสไม่ได้เข้ามาในลูก corner เลยนี่ครับเขาจะอยู่รอบนอกเลยครับเมื่อกี้นี้ครับ จังหวะต่อมาเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วครับนะครับลูกนี้ตอเรสโอ้โห
And the emphasis
ข้ามบอลดีครับลูกนี้แหม fake shot มาหนึ่งทีแล้วยิงไปครับแหมมันแบบ มุมมันแคบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ครับแต่ว่าการ เลี้ยงบอลนะครับการควบคุมลูกบอลการลากอะไรพวกนี้โอเคนะพิวนะครับใครที่เคยใช้ตอเรส99 ก็จะรู้ดีว่า เป็นยังไงครับก็สไตล์นั้นเลยครับ แต่เป็นเวอร์ชันอัปเดตฮะอันนี้ให้ดูลูกยิงที่สวยของอองรีครับ มาครับโอไวรันครับโอไวรันครับ crossing มาครับที่ตอเรสไม่ถึงฮะฮาคิมี่บังไว้ได้ก่อน ลูกนี้บัลลักครับบัลลักลูกนี้มายังไงก่อนโอ้โหเป็นจังหวะต่อเนื่องครับเมื่อกี้ตอเรสครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วครับตอเรสครับหัวแดงครับนาทีที่90ครับหัวแดงโอ้โหกำลังจะไปได้ จังหวะต่อมาครับ โอไวรันครับโอไวรันมาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนจริงๆตอเรสอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะฮะ แต่ว่าแบบว่า <laughs> ยิงเองเฉย จังหวะนี้โอไวรันครับออกมาทางขวาอีกนะครับลูกนี้จะเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงเข้าไปเองครับเลี้ยงเข้าไปเองครับเลี้ยงเข้าไปเอง โอเค ลูกนี้ครับชิปมาให้ที่ตอเรสครับ ลูกนี้แค่เห็นก็ว่าเข้าโอติดเท้ามิลิเตาเฉย โอไวรันมาอีกแล้วครับโอไวรันครับมาครับโอ้โหกระชากลากถูมาคนแรกครับคนเดียวนะครับคนเดียวครับ คนเดียวครับ โอ้โหโคตรดื้อโคตรดื้อโคตรดื้อ โอ้โหอีกจังหวะเดียวครับ อันนี้เจอ top 50เลยนะ อดีตเคย top 50ครับบิมครับบิมพี แล้วก็จบไปนะครับเสมอ 2-2 นะครับสำหรับทีมนี้ครับ จังหวะต่อมาครับโอไวรันครับ ออกบอลมาที่บัลลักครับแล้วก็ไหลมาที่ตอเลสตอเลสจับบอลไหมไม่จับครับจังหวะนี้มีจังหวะครับมีจังหวะยิงเข้าไปครับผมโอ้โห นี่ครับยิงไปเลยครับแต่ว่าความคล่องตัวโอเคนะตอเลสนะโอเคนะ ชอบเลยนะครับ จังหวะต่อมาครับเป็นจังหวะโต้กลับครับตัดบอลได้ครับแล้วก็รีบเล่นครับลูกนี้โอเวรันครับชิปมาให้ที่ราฟาเอลเลอาครับเลอา กระชากมาแล้วกระชากมาแล้วครับแล้วก็ไหลมาที่ตอเลสครับโอ้โห เป็นคนจิตใจงามครับเลอา ครับจังหวะนี้ตอเลสครับวิ่งมาครับ แล้วก็โอ้โห <laughs> เอายังได้เฉย เปิดได้เฉยเลอามาอีกนะครับจังหวะนี้เลอาครับมาครับ crossing บอลมาครับแม่ตอเลสมาไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ครับล้มนะเมื่อกี้สะดุดล้มนะครับ จังหวะนี้ครับฮาคิมี่ออกบอลมาให้ที่ตอเลสครับลูกนี้ตอเลสก็ชิปเข้าไปครับแล้วก็เปิดให้โอเวรันครับหม่งนั่นเองครับ จังหวะสวยๆครับ1 2ลูก1 assist นั่นเองครับสำหรับตอเลสครับโอเคครับหลังจากที่เราใช้เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับให้ความรู้สึกว่าประทับใจนะคือแบบว่าฟอร์มตอเรสเป็นยังไงในตัว 99 ก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับใครที่อาจจะแบบไม่ชินนิดนึงนะคือตอเรสด้วยความที่ work rate นะครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆอะไรพวกนี้อาจจะลงไปช่วยเชื่อมเกมหน่อยนะครับถึงจะเกมรุกเกมรับกลางๆนี่ฮะก็ยังลงไปช่วยเชื่อมเกมอยู่นะแล้วก็อาจจะขึ้นตำแหน่งอาจจะไม่เร็วมากนะ นะก็ประมาณนี้คือใครที่เคยใช้ตอเรสมานะครับก็จะรู้สไตล์เลยครับอาจจะช้าๆนิดนึงนะอาจจะต้องรอเขานิดนึงนะครับในเรื่องของการเข้าไปประจำจุดนั่นเองครับในเรื่องของ speed นะครับความคล่องตัวก็โอเคนะถือว่าอยู่ในระดับที่มาตรฐานอาจจะเกินมาตรฐานไปนิดๆนะครับในส่วนของกองหน้าครับก็ให้ความรู้สึกว่ามีความคล่องตัวนะครับสามารถพลิกบอลอะไรพวกนี้ได้ง่ายนะครับก็ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะครับกองหน้าที่มี speed ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับในเรื่องของลูกกลางอากาศเท่าที่เล่นมานะอาจจะเปิดโหม่งไม่เยอะมากนะวันนี้อาจจะเปิดโหม่งไม่เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการยิงนะครับก็ไม่ได้ยิงจากลูกกลางอากาศเลยนะครับจะเป็นในการยิงแบบว่ายิงลูกเลียดยิงใช้เท้ายิงนี่แหละนะครับก็ถือว่าโอเคนะ4เกมนี้อาจจะเป็นแค่แบบว่าส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้สัมผัสเขาเท่านั้นครับจริงๆถ้าลองได้เยอะกว่านี้ก็น่าจะมีประตูในเรื่องของลูกโหม่งมากกว่านี้นะครับในเรื่องของพลังงาน9เต็ม10นะครับก็นาทีที่ประมาณสัก80นะก็จะเริ่มเหนื่อยเริ่มแดงๆนะครับ ประมาณนี้ครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเล่นได้จนจบเกมแน่นอนนะครับ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดครับนาทีที่80 กว่าๆก็ไม่น่าเกลียดครับ skill move 4ดาวก็ให้ความรู้สึกว่าในส่วนตัวเนี่ยชอบ4ดาวมากกว่า5ดาวนะครับเพราะว่ามันมีรูเล็ตไม่ชอบ rainbow นะเวลาที่เรากดผิดบ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันรูเล็ตมันก็แบบสามารถที่จะแบบอยู่ใกล้ตัวเนี่ยถ้าแบบ rainbow มันแบบมันระยะไกลครับบางทีมันเสียบอลง่ายนี่ครับในเรื่องของราคานะครับก็ ต้องบอกว่ารับได้80 ล้าน เป็นกองหน้าที่ดูแล้วน่าจะแบบ ดูแล้วมันครบจบในคนเดียวนะครับ OVR อาจจะมีข้อเสียคือเรื่อง OVR นี่แหละครับอาจจะไม่ช่วย OVR ดัน OVR ทีมสักเท่าไหร่นะครับ110นั่นเองครับแล้วก็มีโอกาสที่จะราคาลงได้มากกว่านี้นะครับนะดูเอโต้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าความชื่นชอบนะครับหรือว่าความครบเครื่องนะครับ ตอเรสดูจะโอเคกว่าเอโต้นั่นเองครับสำหรับใครที่กำลังมองหากองหน้านะครับที่ราคา กำลังดีนะครับแล้วก็ครบเครื่องนะเป็นตัวที่ครบเครื่องตัวหนึ่งตัดในเรื่องของ OVR ออกไปนะครับพี่ว่าตอเรสก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。